อาร์เนอ สล็อตกุนซือลิเวอร์พูลตกเป็นข่าว สั่งสโมสรห้ามขายหนึ่งนักเตะคนนี้ออกจากทีมดิสื่อดังของอังกฤษ รายงานอาร์เนอ สล็อตผู้จัดการทีมหงส์แดงลิเวอร์พูลตัดสินใจแล้วว่าไม่ต้องการปล่อย จาเรน ควอนซากองหลังอนาคตไกลออกจากถิ่นแอนฟิลด์ในช่วงซัมเมอร์นี้สำหรับควอนซาวัย 22 ปี ตกเป็นเป้าหมายเสริมทัพของสาลิกาดงนิวคาสเซิลยูไนเต็ดที่พร้อมยื่นข้อเสนอ 30 ล้านปอนด์ให้ลิเวอร์พูลพิจารณาในช่วงซัมเมอร์นี้ ซึ่งอันที่จริงนิวคาสเซิลให้ความสนใจควอนซามาตั้งแต่ช่วงซัมเมอร์ที่แล้ว และจนถึงตอนนี้นิวคาสเซิลก็ยังคงหมายปองควอนซาไม่เปลี่ยนแปลง อย่างไรก็ตามรายงานล่าสุดจากเจมส์เพียร์นักข่าวสายลิเวอร์พูลแห่งดีระบุว่าลิเวอร์พูลวางแผนฤดูกาล 2025-26 โดยมีจาเรน ควานซาเป็นหนึ่งในขุมกำลังสำคัญของพวกเขา โดยควอนซาที่ได้รับการเรียกตัวให้ติดทีมชาติอังกฤษชุดใหญ่ของโทมัสทูเคิลในเดือนนี้ ถูกอธิบายว่าเป็นส่วนสำคัญในแผนการทำทีมของอาร์เน่สล็อต โดยสโมสรไม่ได้พิจารณาถึงการปล่อยเขาออกจากทีมแต่อย่างใด